มีเรื่องของ tariff เกิดขึ้น tariff นี่ไม่ใช่
ค่ะ
tariff เบาๆด้วย 10% แรก
ทุกคนเท่ากันหมดเป็น base เริ่มวันที่5
ตลาด เด้งทันทีแต่ก็มีบางประเทศนะครับ
วันที่ 4
ก็รีบเข้าไปคุยทันที หนึ่งในนั้นก็คือเวียดนาม ต้องใช้คำว่า ศิโรราบ
อ่าใช่
ยอมแบบยอมทุกทาง สวัสดีแฟนรายการทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Invest Shop นะครับ รายการที่จะย่อภาพการลงทุนให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับครั้งนี้เนี่ยเป็น EP ที่ 2 แล้วครับน้องแอนซึ่งตลาดเนี่ยก็ไม่รอเราเลยเนาะนะครับ
วันที่ 2ใช่
ค่อนข้างเย็นเหมือนกันนะครับช่วงนี้นะครับ
ใช่อะ อืมใช่
โดยเฉพาะในวันนี้ประเด็นหลักๆที่เราจะคุยกันนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาษีทางการค้าเป็นหลักแล้วก็เราจะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงในภาวะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
week ที่แล้วจริงตัวเลขเศรษฐกิจไม่ได้แย่ครับน้องแอนอย่างเช่นพวกตัวเลขภาคการจ้างงานออกมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะ
อืมค่ะ
ทั้ง non farm payroll ทั้งตัว
ค่ะ
wage growth ออกมาทำได้ดีมากๆนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าตลาดมองข้ามไปแล้วนะครับเรื่อง tariff แล้วครับน้องแอน
อ่าค่ะ ใช่ค่ะก็จริงๆมีตัวเลขการว่างงานตัวเลขการจ้างงานเวทโกเลขต่างๆถือว่าค่อนข้างดีดีกว่าที่ตลาดคาดเนอะแต่จริงๆก็ดูเหมือนจะเอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกันกับสถานการณ์ปัจจุบันอืม
ใช่ใช่ ใช่ตลาดแบบนี้ ใช่ คนอาจจะมองข้ามไปแล้วว่าเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมามันดียังไงนะมองไปข้างหน้าแล้วว่าถ้ามีเรื่องของ
อืม
tariff เกิดขึ้น tariff นี่ไม่ใช่
ค่ะ
tariff เบาๆด้วย
ใช่
ตอนแรกเปิดค่อยๆเปิดการ์ดออกมาโดนัลด์ทรัมป์เนาะ
เออ
10%แรก
ทุกคนเท่ากันหมดเป็น base เริ่มวันที่5
ตลาด เด้งทันทีตอนนั้นตลาดเด้งทันทีแต่หลังจากนั้นมีเหมือนกับมีอีกชีตหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับเปิดมาเขาเรียกว่าเป็นชาร์ตออกมาอีกอันหนึ่งก็ทำให้ตลาดตกใจเลย
วันที่4 วันที่5 อืม ค่ะ
อย่างบ้านเราก็โดนไม่มากไม่น้อยครับ ประมาณเกือบ 40% นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่โดนเยอะ
ใช่เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดตัวเลขมันค่อนข้างต่างเนอะมันไม่ใช่แค่เรื่องอัตราภาษีแต่เขาใช้เรื่องของมูลค่า
ต่างเนาะ
deficit การขาดดุลของสหรัฐคิดมาเป็นสัดส่วนละหารสองโอ้
สิ ก็แอบแปลกดี ทางสอนเลย คิดง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็โดนเต็มๆเลยนะครับไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ใช่แล้วก็ออกมาเยอะเยอะกว่าที่คาดมากใช่ค่ะ
อันนี้เริ่มประเด็นแรกก่อนนะครับ ซึ่งถ้าดูในบรรดาประเทศที่โดนเรื่องของภาษีเนี่ย มันจะแบ่งเป็น2กลุ่มเนาะ กลุ่มที่ก็เรียกว่ายืนแข็ง
ค่ะ
ฉันขอสู้ไม่ยอมแล้วเดินเจออเมริกาแบบมาข่มเหงงี้ไม่ได้
อืม อืมค่ะ
นะครับ ก็อาจจะมีแค่2กลุ่มนะน้องแอนเล่าให้ฟังหน่อย
เนอะเป็นชาติมหาอำนาจหลักๆใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งยุโรปกันก่อนเนอะก็ช่วงนี้หลังจากที่คุณทรัมป์ประกาศการขึ้นภาษีนะคะความคืบหน้าคือฝั่งยุโรปเขาก็บอกว่าเปิด room เจรจาแหละแต่ตัวเขาเองก็เตรียมไว้เหมือนกันที่จะขึ้นกับฝั่งสหรัฐ
ใช่ครับ
ตัวเลขที่ออกมาคร่าวๆนะเบื้องต้นนะปัจจุบันก็ประมาณ 25%ที่จะขึ้นภาษีจากฝั่งสหรัฐแต่สินค้าที่เขาขึ้นเนี่ยเขายังพิจารณาแล้วก็ประชุมกันอยู่อาจจะไม่ได้ขึ้นกวาดทั้งหมดเหมือนฝั่ง
ใช่
US
ใช่ แล้วจีนเป็นไงครับงาน
จีนแข็งแข็งมาก
แข็งมาก สำคัญคือเขาสู้ไหม
เขาก็สู้สู้เขาก็บอกว่าเพิ่มพวกการส่งออกแร่หายากด้วยเหมือนกันว่าจะต้องอยู่ในการควบคุมนะคะจะส่งไปอเมริกาเนี่ยก็จะยากมากขึ้น
ใช่ขึ้นคือในเชิงภาษีจริงๆนัยยะอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะก่อนหน้านี้โดนมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
แต่นัยยะคือการเข้าไปทำธุรกิจ
อืมใช่ค่ะ
นะครับเรื่อง supply chain อย่าง Apple เป็นไงครับ มือถือเครื่องหนึ่ง ราคาจะเป็นไงครับ
ยากเลยใช่ไหมนอกจากจีนก็เดี๋ยวเราจะเล่าไปเรื่อยก็จะมีเวียดนามด้วยใช่ไหมจริงๆตอนแรก
ยากเลยทีนี้ ใช่
Apple ก็ดูพยายามจะ move นะคะออกจากจีนมาเวียดนามมาอินเดียอะไรเงี้ยทีนี้ก็โดนเข้าไปหลายประเทศเหมือนกันใช่
อืม ใช่ เต็มๆนะครับ อันนี้ก็เป็น 2 ประเทศที่ท่าทีค่อนข้างแข็งคือฝั่งสหภาพยุโรปแล้วก็ทางจีน แต่ก็มีบางประเทศนะครับที่ทันทีที่ทรัมป์ประกาศอย่างนี้ออกมา
ใช่
แล้วก็รีบเข้าไปคุยทันทีนะหนึ่งในนั้นก็คือเวียดนาม
อ๋อ ค่ะ
เวียดนามต้องใช้คำว่า zero ราบ
อ่าใช่
ยอมแบบยอมทุกทางอะน้องแอนคือยอมบอกไม่ฉันจะเก็บแค่0%กับ5%ก็ได้แต่อย่าเก็บฉันเลยนะครับ
อืมเวียดนาม เออ อืมใช่
ซึ่งอันนี้จริงๆก่อนหน้านี้เป็นตลาดไม่กี่ตลาดนะครับที่สามารถยืนในแดนบวกได้ แต่พอเจอเรื่องนี้เหมือนจะยืนไม่ไหว
อืม จริงค่ะ เพราะว่าอย่างเวียดนามตอนแรกตลาดก็จะมองว่าเหมือนเขาอาจจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่อเมริกาหันมาเป็นฐานการผลิตหนีออกจากจีน
อืม อืมผลิต
แต่อย่างที่พอคุณทำเขาคิดตัวเลขเขาเน้น deficit เป็นหลักแล้วก็หารสองแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันละกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขมันสูงประมาณ 46% ได้สำหรับเวียดนามอืม
หารสองง่ายๆนี่แหละเออ ใช่ อ่ะแต่ข้อดีคือเขาเปิดโอกาสแบบพร้อมเจรจามากๆนะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่เราก็เล็งมานานคืออินเดียครับน้องแอนเออ
ยอมใช่ค่ะ อืม ค่ะ อินเดียดูเหมือนเทียบกับเพื่อนถ้าเขามีตารางที่คุณทำถือโชว์เนอะอินเดียก็จะอยู่แบบกลางๆสัก 26%ที่โดนอะไรเงี้ยค่ะโดยฝั่งอินเดียเองเขาก็บอกว่าไม่มี
อืม อ่า อืม อืม
plan ที่จะตอบโต้เพราะว่าเหมือนเท่าที่ข่าวเขียนเขาก็บอกว่าคุยเจรจาไปได้ค่อนข้างดีแล้วเทียบกับตัวเองเขาบอก26ของเขาอะดูกลางๆถ้าดูเป็น
อืม ใช่ อืม
competitiveness ในการแข่งขันกับเพื่อนก็ไม่ได้แย่อะไรโอ้
แย่ขนาดนั้นเนาะโอ้ใช่ ซึ่งถ้ามองแบบนี้เนี่ยจริงๆเราแอบดูนะครับว่าถ้าบางประเทศเริ่มเจรจาได้บ้าง sentiment ตลาดในตลาดนั้นๆเนี่ยอาจจะดีขึ้นเป็น selective buy ได้เหมือนกัน แต่ต้องดูก่อนอย่าเพิ่งรับมีดนะช่วงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ในยะเมื่อกี้เราพูดถึงประเด็นเรื่องของสงครามทางการค้าเนาะประเทศไหนเป็นคนหัวแข็งกับคนพร้อม
ยอมหมดอ๋อจริงๆมีญี่ปุ่น
ยอม ญี่ปุ่นด้วยเออ
อีกที่หนึ่งเหมือนกันเนาะญี่ปุ่นก็เหมือนรัฐนายกก็เตรียมขุนพลไปคุยกับทรัมป์เลยก็
กลางๆ อืม ไปคุยแต่ทำ
มาโซนก่อน
ก็ไงเล่นตัวเนาะผม
บอกคุณแบบทำเราแบบไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็เดี๋ยวน่าจะเจรจากันอืม
เออ <laughs> เล่นตัวเล่นตัวยังไม่ยอมยังไม่ยอม นะครับก็เป็น 2 ประเทศที่มองเห็นโอกาสคือเวียดนามกับอินเดีย 2 ประเทศที่ควรระวังคือจีนหรือสหภาพยุโรป ซึ่งอันนี้น่าจะเล่นเกมยาว
ค่ะยังทนแข็งอยู่ยังดึงอยู่อืม
นะครับ ทีนี้ขมวดมานะครับก่อนที่จะจบกันเนี่ยก็คือเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนนะครับจะสังเกตเห็นว่าในจังหวะที่ทรัมป์ประกาศเรื่อง tariff ขึ้นมาครับน้องแอน bond yield เริ่มก่อนเป็นไงครับช่วงนั้นก็คือปรับตัวลงจากหลุด 4% เนาะ
ค่ะ ปรับลงค่อนข้างแรงใช่ใช่ประมาณ3.8 3.9 ใช่ไหมคะที่ลงมา
แต่เรามองว่าอาจจะเป็น overreact ไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆ สุดท้ายเนี่ยมัน price to the worst ไปพอสมควรละ ดังนั้นช่วงสั้นเรามอง technical rebound แล้วมันก็ rebound จริงนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่กรอบประมาณ 4 ถึง 4.2 ดังนั้นเนี่ยคนบอกว่า
อืม
no idea ช่วงนี้จะลงทุนอะไร ลงทุนตราสารหนี้ได้ครับ แล้วก็ lock in yield ตอนนี้อย่างตัว 10 ปี นะครับอยู่ประมาณณวันที่อัดรายการเนี่ยอยู่มาสักเกือบ 4.2 แล้วทีนี้ถัดมาที่หุ้น ถ้าเป็นหุ้นในฝั่งของอเมริกาช่วงนี้ในเฟสแรกที่การเจรจายังไม่เกิดขึ้น ต้องใช้คำว่าเก็บของงอเข่าครับ ก็คืออาจจะต้องลงพวกตราสารหนี้นะผ่านกองทุนอย่าง UGIS นะครับลงทองคำ
ค่ะ
ถ้าเลเวลต่ำกว่า 3,000 เนี่ยน่าเข้านะผ่านตัว KT Precious หรือว่า DAO Gold นะครับเป็นตัวที่เราแนะนำส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องติดตามนะครับคือแนวโน้มของธนาคารกลางสหรัฐ โดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยประกาศเรื่องของตัวภาษีมาแล้วนะคือเขาก็รอมาตั้งนานครับน้องแอน
ภาษีการค้า ค่ะ
แล้วก็
ใช่ใช่
ท่าทีเนี่ยดูเหมือนจะอ่อนขึ้นแอนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไง
เหมือนตลาดจะมอง cut เยอะขึ้นไหมคะ เพราะว่าเหมือนเรื่องของความไม่แน่นอนเนอะแต่ทีนี้ตัวทรัมป์เองออกมากดดัน
ใช่
ทรัมป์ก็บอกพอเวลว่า
อืม
cut rate หน่อย แล้วก็หยุดเล่นการเมืองได้แล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นการกดดันนะคะ
ใช่ กดดันเหมือนกัน
แต่ทีนี้ตัวพาเวลเนอะพาเวลก็ออกมาพูด
อืม
ซึ่งมันจะเป็นการพูดครั้งแรกจากเรื่องของการประชุมในช่วงของเดือนมีนาที่ผ่านมาเนอะซึ่งตัวเขาเองคือเขาก็พูดก่อนเลยว่าเรื่องของ
อืม
tariff ที่ทรัมป์ประกาศออกมามันตัวเลขมันค่อนข้างเยอะกว่าสิ่งที่เขาคาดเหมือนกัน
เยอะ ที่เขาคาดเยอะ
สิ่งที่เขากังวลก็จะเป็นเรื่องของตัวการเติบโตของเศรษฐกิจที่มันอาจจะชะลอได้
กิจอืม ใช่
เรื่องของเงินเฟ้อก็อาจจะลดลงได้ยากเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะลิงก์กับตัวเลขเศรษฐกิจใช่ไหมคะ ตัวพาเวลเองก็บอกว่าโดยภาพรวมก็ยังมองเรื่องเศรษฐกิจที่มันยังค่อนข้างแข็งแกร่งเนอะนะคะ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเงินเฟ้อก็ปรับลงได้ยากเนอะซึ่งตัวเขาเองก็รอดูรอพิจารณาเหมือนกันในการเรื่องการลดดอกเบี้ย
ใช่ ครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับภาพของทางสิ่งที่ตลาดมองเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับที่มีการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม ซึ่งจริงเราก็ปรับ assumption เหมือนกันเพราะว่าจาก base case เดิมเราทีเนี่ยเราเชื่อว่า tariff เนี่ยโอเคมันขึ้นสูง แต่ไม่คิดว่าสูงขนาดนี้เนาะ
จริงค่ะ
ก็เชื่อว่าโอกาสเรื่องของ recession เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแน่ๆนะครับแต่มันมาพร้อมกับเรื่องของปริมาณในการลดดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะเห็นนะครับปี 2024 เนี่ยลดดอกเบี้ยได้ถึงประมาณสัก3หรือ4 ครั้ง แล้วก็กรอบในการเทรดอย่างพวกตราสารหนี้เนี่ยเราก็จะมองสักประมาณ 4-4.2 ละนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการประกาศเรื่องของภาษีการค้า แล้วก็นัยยะกับเฟดแล้วก็ตลาดการลงทุนในเรื่องของตราสารหนี้นะครับส่วนระยะถัดมาถ้าเกิดการสัญญาณของการเจรจาเกิดขึ้นหรือว่าอย่างช่วงที่ผ่านมามีข่าวเรียกว่า fake news แต่พี่เชื่อส่วนตัวว่า
อ๋อ ใช่คืนวันจันทร์อ๋อค่ะ
น่าจะมีมูลนะ น่าจะมีมูลอยู่ คืออาจจะมีการเรียกว่า delay การขึ้นภาษีการค้ากับบางประเทศที่เขาเห็นว่ายังพอคุยกันได้ แต่จีนเนี่ยอาจจะไม่ใช่
อืม ใช่ค่ะอืม
ใช่ พวกนี้ก็จะเป็น selective buy ในบางโอกาส รวมถึงหุ้น US เองด้วยนะ ที่อาจจะมีจังหวะที่เรียกว่า technical rebound
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเข้าเล่นช่วงนี้แน่นอนต้องมี mindset ชัดๆนะครับว่ากรอบในการ rebound มันไม่ได้เยอะนะครับน้องแอนนะครับ
ก็ช่วงสั้นเนอะเพราะว่ามีน่ามองถึงเรื่องของการ
ใช่
rebound แหละแต่ว่า rebound ครั้งนี้จริงๆก็อาจจะต้องดูสถานการณ์ต่อเหมือนกันว่ามัน
ใช่ ใช่ครับ
rebound เพื่อไปต่อไหมหรือว่าจริงๆมันเป็นแค่ dead cat bounce แล้วลงเหมือนกัน
เอาไหม น่าจะยังเนาะ ใช่ซึ่งถ้าภาพแบบนี้กองที่น้องแอนชอบพูดมาตลอดคือตัวไหน
Yes GQG
เนี่ย SGQG
ก่อน1กองนะคะก็จะเป็นหุ้นตัวใหญ่คุณภาพดีฝั่งสหรัฐเนอะกระจาย
หนึ่งกองนะครับ ดี ใช่
Sector แล้วก็ไม่ได้หนักแต่ tech นะคะแล้วก็ยังมีกองอื่นด้วย
อย่างเดียว ด้วยอย่างเช่นน้องแอนชอบไปตัวหนึ่งคือ
ตัวใช่ก็เป็นตัว KG Infra นะคะก็จะเป็นฝั่ง
อินฟ้า
Utility สาธารณูปโภคใช่ไหมคะก็จะเป็นลักษณะก็จะเป็นเรื่องของน้ำไฟถนนการเดินทางต่างๆก็อย่างที่บอกไปว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีคนเราก็ยังต้องใช้สิ่งของพวกนี้หรือว่าสิ่งพวกนี้เป็นหลักเนาะแล้วก็สัญญาที่เขาทำก็ค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นช่วงที่ตลาดผันผวนปรับตัวลงแรงไม่แน่นอนก็จะเห็นพวกเม็ดเงินต่างๆก็มีการหลบเข้าไปในกลุ่มพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับรวมถึงกลุ่มพวกแก๊ง Premium Income นะครับ
ใช่ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทางทีมเราค่อนข้างชอบใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ตลาดค่อนข้างผันผวนจริงๆนะคะตัวนี้ก็จะค่อนข้างได้รับประโยชน์
จากความผันผวนตรงนี้หาโอกาสนะครับบนความผันผวนพวกซีรีส์
อืม
Premium Income จริงลง
ใช่
ในหุ้นทั่วไปเนี่ยแหละครับแล้วก็เน้นปันผล แต่ไม่ใช่แค่ได้ปันผลอย่างเดียวนะครับจะได้ประโยชน์จากตัวของการ short option ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แนะนำนะครับก็จะมี KG Pin
นะ ใช่ซึ่งในซีรีส์ตัวที่เราจะชอบใช่ก็จะมีตัว KG Pin นะคะ KG Pin ก็จะเน้นลงเป็นลักษณะของหุ้นโลกนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของตัว MUS Pin ก็เป็นฝั่งของ US ด้วยเหมือนกัน
S
ซึ่งทั้งคู่ความน่าสนใจคือด้วยความที่เขาทำเรื่องของขายสิทธิ์ในการซื้อออปชันหรือว่าตัว
ใช่
short call
ใช่ครับ
นะคะ ก็จะทำให้มีเรื่องของตัวปันผล dividend premium อะไรเงี้ยเข้ามาสม่ำเสมอซึ่งตัวกองก็มองว่า
ใช่ ใช่ครับ
ต่อปีก็น่าจะประมาณสัก 7-9 นะคะ ต่อปีจ่ายในทุกๆเดือนได้
ใช่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่ตลาดผันผวนค่าพรีเมียมจริงๆก็มีโอกาสได้เยอะขึ้นแหละอย่างน้อยเราได้ปันผลยืนไว้ก่อนอุ่นใจ
ใช่ครับ
รอตลาดที่มันเริ่มยืนได้ฟอร์มได้หรือมี
ได้
sentiment ที่ดีอะไรเงี้ยค่อยๆ
แล้วค่อยไปลง
top
หุ้นธรรมดา
ขึ้นไปอีก
นะครับแล้วสุดท้ายก็คือเรื่องตลาดฝั่งเอเชียเราเล็งอยู่2ประเทศที่ท่าทีอ่อนหน่อยนะครับก็คือเวียดนามกับ
กับอินเดีย
อินเดียนะครับเป็น2ประเทศที่เราเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสเข้าไปลงทุนได้มากๆส่วนสินค้าโภคภัณฑ์แน่นอนนะครับในช่วงภาวะแบบนี้นะครับอาจจะต้องเล่นรอบพวกทองคำเหมาะกว่าน้ำมันจริงๆราคาเข้ากรอบที่เรามองแล้ว 60-65 แต่ว่าแน่นอนอย่าเพิ่งรับมีด
น้ำมันมันเหมือนมันมีเรื่องให้ต้องหลายอย่างนะคะทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเองที่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
เศรษฐกิจด้วยใช่ ครับ
ผลกระทบกับเรื่องภาษีอะไรต่างๆสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไงเนอะแล้วก็เรื่องของทรัมป์เองทรัมป์ก็เป็นสไตล์ชอบให้ขุดเนอะเพิ่ม supply
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ให้ขุดด้วยอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของภาพตัวเลขเศรษฐกิจนะครับภาพของตัว สงครามทางการค้าและที่สำคัญคือกลยุทธ์การลงทุนที่เราสรุปให้นะครับทั้งตราสารหนี้ทั้งหุ้นแล้วก็เรื่องของพวกสินค้าโภคภัณฑ์หรือทองคำครบถ้วนนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็พบกับท่านผู้ชมนะครับกันใหม่ใน EP หน้านะครับรอติดตามนะครับรอดูว่าผลการเจรจาเป็นยังไงนะครับและสำคัญนะครับผู้ฟังทุกท่านนะครับสามารถลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นนะครับทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศได้แล้ววันนี้นะครับผ่านแอป
ค่ะ
Pi Financial นะครับก็พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ